機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Gundam Battle Operation สอง รอบนี้เราก็มาอยู่กับ Gundam ศูนย์สี่ Booster Pack นะครับผม Gundam ศูนย์สี่ เนี่ยพี่เคยทำคลิปไว้นานแล้วครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์เสริม part เสริมขึ้นมานั่นเอง โดย part เสริมก็คือ Booster Pack ย่อ บี เอส ที นะครับผม
開始。
Booster Pack เนี่ยจะเป็น part ความเร็วสูง จะมีการติดตั้งตัวของเชื้อเพลิงเข้าไปนะครับผมเพื่อเพิ่มพลังงาน และมีการติดตั้งตัวของ booster เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความเร็วและความคล่องตัวให้กับมัน เราจะเห็นว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการติดตั้งโล่มาแล้วนะครับผมถ้าเป็นศูนย์สี่ธรรมดาจะมีโล่แต่ตัวนี้ไม่มี
中継地点
อย่างที่บอกเน้นความเร็ว
敵が
โล่มันดูหน่วงๆไง ก็เลยเอาออกไปครับผม ข้อแตกต่างของการเล่นเกมนะ ไอตัวเนี้ยปืนชาร์จเร็วขึ้นครับ ถ้าเปรียบเทียบกับศูนย์สี่ธรรมดา ปืนจะชาร์จเร็วกว่า แล้วก็เป็นแบบยิงชาร์จค้างไว้นะครับผมยิงค้างไว้ เอ้ย อือหือ
中継地点
เออ กูไม่ยิงก็ได้แม่งให้ตายเหอะ
制圧したよ。
ถ้าเป็นศูนย์สี่ปกติเนี่ยจะเป็นการชาร์จแล้วก็ยิงนัดเดียวเหมือน sniper ใช่ป่ะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย เอ้ย
問題ないダメージだよ。
มันจะยิงชาร์จค้างไว้ได้ครับผม ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ให้กูทำอะไรบ้างเหอะ แหมแหม บาซูก้าก็เป็นบาซูก้าคู่เนาะ คือพวกมึงจะไม่ให้กูทำอะไรเลยใช่ไหม ไม่ยิงขากูอยู่นั่นแหละ เฮ้ย ใช่สิพวกมึงดีกว่ากูนี่ เออ เก็บมันเกียงเนี่ยเกียงเกียงแลกนั้นกันเห็น เอ้ยข้างหลังอีกแล้ว และโดนขาอีกแล้ว อะไรของพวกมึงวะเนี่ยวันนี้เล่นขากูจังเลย ไม่ใส่ขามานี่ขาหักไปแล้วเนี่ย
味方がやられたよ。
แหม บีมกูก็ไม่ได้ยิงเออตรงนี้ก็ได้วะ มันบุกฐานเราหน่อยเนาะ ต้องยิงต้องยิงขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนนี่ไงมันจะเป็นแบบยิงค้างนะครับผมเออยิงค้างเลี้ยวได้หักเหได้แต่ถ้าเป็นศูนย์สี่ธรรมดายิงนัดเดียวเหมือน sniper เลยโดนก็โดนไม่โดนก็คือไม่โดน
中継地点
อันนี้ไม่โดนแล้วเรายังจะพอหักเลเซอร์ให้เลี้ยวไปได้อยู่
制圧したよ。攻撃が来るよ。攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから回避しておこう。味方がやられたよ。
ยิง
後方部隊から支援砲撃が来るよ。
มันจะตายอยู่แล้วเนี่ยอุ้ยดีนะที่ออกมาก่อน
支援砲撃の効果があったみたい。
มันรู้ว่ามันจะยิง ยิง
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โอเคมันล่วงแล้ว ยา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  กันดั้มมาทางกันดั้มกันดั้มเหรออเล็ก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 เหรอ
中継地点に
อย่าเว้ยอเล็กอือหือมึงจะได้อีกรอบนึงเหรอเนี่ย เออ เอออเล็กเหรอโอเคล่วง เออสะเก็ดระเบิดอีก อี กันแคนนอนกันแคนนอน Dejector ใช่ไหมนาย Dejector เหรอล่วงไปสองโอ้โห ก่อนตายเรายังได้สอง
味方が敵のモビルスーツを撃破。
Dejector เนี่ยเดี๋ยวต้องเล่นละ ค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน <laughs> เอาไอ้ตัวนี้ก่อน อีกแล้วมุมเดิมบุกฐานกูอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราจะไหวดี ไม่ <laughs> ได้ว่ะ ข้างล่างกันได้ไหม ไอ้ข้างล่างนี่ก็อยู่มุมอับอีก กูยิงใครได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ไอ้นี่แล้วกันไอ้นี่เออยิงนี่หักเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
味方が敵のモビルスーツを撃破。
แม่ง ยิงยิงยิง
攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから回避していこう。
ตอนนี้เริ่มรำคาญเสียงเตือนแล้ว <laughs> เตือนนานเกินเราใกล้ตายขนาดนั้นเลยโอ้โห
後方部隊から
เย้แต้มซับ
支援砲撃が来るよ。
เอาเหรอเอาเหรอเออเอาเหรอ
攻撃終了だよ。さあ、支援砲撃。
เป็นการใกล้ตายที่ห้าวดีมากเออในที่สุดกูก็ตายสักที เออ ตัวของ Booster Pack เนี่ยศูนย์ห้าก็มีนะครับผมแต่ว่าพี่สุ่มไม่ได้ศูนย์ห้าครับพี่สุ่มได้ศูนย์สี่ก็เลยเอาศูนย์สี่มาเล่นก่อน
攻撃が来るよ。
ถ้าเกิดว่าสุ่มได้ศูนย์ห้า Booster Pack เดี๋ยวเราจะเอามาเล่นที่หลังนะครับผม
再出撃の場 所と方法も選択してね。味方が敵のモビルスー ツを撃破。
ตัวของศูนย์ห้า Booster Pack เนี่ย ก็จะเหมือนกับเรานั่นแหละประวัติเดียวกันแต่จุดเด่นของมันก็คือมันจะเปลี่ยนจาก Beam Saber เดี่ยวกลายเป็น Beam Saber คู่แทนครับของเราเนี่ยปืนเดี่ยวกลายเป็นปืนคู่ไง <laughs> เออแลกๆกันนะครับผมแลกๆกัน
味方がやられたよ。
ยิง Dejector ไปแล้ว Dejector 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 Dejector
味方が敵のモビルスーツを撃
แม่งเล่นขากูดีนัก เฮ้ย
味方がやられたよ。
อ่า
味方がやられたよ。今のところこっちが優勢だね。
ไปต่อ Dejector มันยังอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่ ซื้อมาสี่แสนใช่ไหมนายอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อบ้างเป็นตัวขายไงเออ Dejector เป็นตัวขาย ยิง ฟันไปเรียบร้อย Dejector ล่วงอีกศพหนึ่งเออฆ่าไปสามแล้ว กันดั้มมาอีกแล้วกันดั้มเหรอเล็กเหรอเล็กเหรอ
まだ
อ่ะ
本当
อ่ะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เออ ไอ้บ้าไหนมันยิง missile มาใส่ขาเราอีกแล้ววะ
結構ダメージある。ああ、モビルスーツがもう限界だよ。
เออข้างหลัง หลังเลยหลังหลังหลังใครวะ โอ้ จิมไนซิเกอร์วีไม่หลบเซ็นเซอร์มาเสียเนี่ย ยังว่าไม่เห็นมันตั้งแต่แรก
作戦残り時間
โอ้พวกมันมีตัวนี้ด้วยเว้ย
にふんだよ。拠点の重要度が上昇したよ。
ตัวนั้นพี่ไม่สุ่มนะครับผม <laughs> รอเดี๋ยวเนี่ยกูทำอะไรได้บ้างวันนี้วันนี้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อย่างไรฆ่าไปสามศพเนาะ
味方がやられたよ。
บีมยิงได้สองครั้ง โดนขัดหนึ่งครั้ง แล้วศัตรูแม่งเล็งแต่ขาวันนี้มันเป็นไรเนี่ยฮะ
いってらっしゃ
แม่งเล็งขากูจังเลย
い。攻撃が来るよ。味方がやられたよ。
เออ เออ เออกันดั้มเออ รีแมตช์ใหม่เพื่อน
敵のモビルスーツ
เออเรียบร้อยมึงอะล่วงไป <laughs> เมื่อกี้มีเพื่อนมาช่วยมึงไว้นะเออ
ステルス機を目撃したっぽいよ。
อเล็กเนาะอเล็ก
警戒してね。
ยิง มันไปเออ ยิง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 เออ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ชาร์จตรงนี้ดีไหมเนี่ย
攻撃支援が実施されるよ。
โอเค
危険エリアから回避しておこう。
ชาร์จแล้วกัน ออกมาหน่อยออกมาหน่อยออกมาหน่อย คิดถูกไหมวะเนี่ยเออ
支援攻撃が来るよ。
ไม่โดนยิงด้วยติดเสา
砲撃終了だよ。支援砲撃の効果あったみたい。今が攻め時だ。
โอ้ยโอ้ยอันนี้ทีมตัวเอง ไอ้บ้าไอ้ข้างหลังเนี่ยเออ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โซก๊อกโอ้โหให้ตายเถอะ ยิง
味方がやられたよ。
ฟาดไป ฟาดไป เอ้ยโอ้โหไอ้ดีเจคเตอร์ไปแล้ว
まだ簡単に問題ないよね。
มึงเนี่ยนะ ได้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 ไม่แค้นฝังหุ่นหรือเปล่าวะเราสอยมันไปสักสองรอบอะ ยิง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 โอเคกันดั้มล่วง ศูนย์หกเนาะ มาไอ้ดีเจคเตอร์ไอ้ดีเจคเตอร์โอ้โหยิงดักเลยเว้ย
構ダメージ上がってるよ。
ยิงอือ เออโอ้โหปืนมึงนี่ดีกว่ากูเหลือเกินยิงเออ
作戦時間
ก็ไม่ทัน
終了。
<laughs> ไม่ได้ฆ่ามันอีกศพเลยเสียดายนะเนี่ย แหมโอเคก็จบลงไปเลยแล้วกันนะครับผมกับ Gundam ศูนย์สี่ Booster Pack ตัวนี้เนี่ยดีกว่าตัวของ ศูนย์สี่ ธรรมดาเยอะเลย <laughs> นะครับผมเยอะเลยแหละแต่ข้อเสียคือมันไม่มีโล่แล้วอ่ะระวังอย่าโดนตีบ่อยแล้วกันครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไปสวัสดีครับผม